เรามาถึงรีสอร์ทแล้วนะคะ ที่พักของเราค่ะ สวยงามนะคะ ความแบบโบราณโบราณ ว้าว มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ สวยงาม ค่ะทุกคนตอนนี้เราจะพาทุกคนไป ดูที่หาดนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่หาดค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และ ระหว่างทางเราก็ชมบรรยากาศ ของรีสอร์ท ที่นี่ด้วยนะคะ คือแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ สวยงามน่าอยู่มากเลยค่ะ เขาจัดสวนแบบได้สวยงามมาก ที่สำคัญคือเงียบค่ะ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ใครที่ชอบแบบ สงบสงบแนะนำเลยนะคะ ให้มาที่นี่เลยค่ะ ส่วนตัวมากเลย เขามีสระด้วยนะคะ เขามีสระใหญ่ด้วยค่ะ จัดสวนก็ได้สวยงามมาก มีสวนน้ำให้เล่นด้วย บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่ทะเลกันนะคะ ที่หาดกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกว้างนะคะ กว้างมากเลย เขามีตะกร้อให้เล่น โอ้กว้างมากเลย เนี่ยค่ะ รีสอร์ทข้างหลังติดกับทะเลค่ะ เราเจอคุณป้าของเราแล้วค่ะ เฮ้ย Where you go ฮะ
I found treasures to put in the bin.
น้ำใสนะคะทุกคน โอ้เฮ้วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะทุกคนคนเริ่มทยอยมาเล่นน้ำกันแล้วค่ะเพราะแดดไม่ร้อน ขึ้นมาแล้ว ว้าวกลางคืนสวยนะคะทุกคนกลางคืนสวยมากเลยค่ะ นี่คือทางเดินที่จะไปห้องของเรานะคะ ห้องพักค่ะ นี่เราก็กลับจากเล่นน้ำทะเลมากันแล้วนะคะ โอ้ย careful ละบ้านพักแต่ละบ้านจะมีชื่อของตัวเองนะคะ เปรัก
Nana, this one can eat, huh?
I didn't see.
Jaga.
โจโฮ
Order. Change lah. Drink whiskey, whiskey. Unless you want to keep the bottle, then okay. Keep lah. Order beers lah. No, you got to drink or you want to keep? You want to order beers? Change the drink. I don't drink whiskey the whole day. Last time we used to suck honey out of it. You pull the bottom out then.
นี่บ้านพักของเราค่ะ เราก็มาถึงแล้ว
This one.
ไอโซดา
Yeah, I got the room here. Huh?
Right.
Is there a door here?
Nana, we need to go, Nana. Bring my drink here, Nana. What we got there?
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็9:30ที่นี่แล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน ตอนนี้เราเป็นทางที่เราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้านะคะตอน
It's not that it's supposed to be a bit more cooked.
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะไปนั่งเรือกันแล้ว จะไปขึ้นเรือนะคะ ไปตกปลากันนะคะ เรากำลังจะขึ้นเรือ นั่งรถจากโรงแรม ไปขึ้นเรือ ที่ท่าเรือค่ะ เพื่อที่จะไปตกปลากันนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เรือของเราอยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วไปแล้วเสบียงของเรา <laughs>
Oh, you're a boat person, then good. <laughs>
This Lato asked me to bring my rod and my rig morning.
Okay. Okay.
I'll move up, move up first.
Then must bring tackle also.
Oh, yeah.
I don't know what size, don't know what hook.
Oh, it's okay.
Wow. This is the best
We provide.
Hi.
Ooh, chill. Oh, you want to get some Apollo first? Yeah. We can
Boat also just nice.
เรือออกแล้วนะคะทุกคนเรากำลังเดินทางไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ
It's a Apollo Bay lah. It's just Apollo jig jig. By the time before it goes down there, already the Apollo is coming.
เราก็ได้มาถึงที่ตกปลากันแล้วนะคะกำลังเตรียมตัวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็
Eh, kuih. Kuih.
Okay,
Makan kuih. Ambil kuih. Ada air, ambil air. Ada. Ni ada kuih mana ni? Ada. Oh, ada.
เอาอะไรเดียว โอ้ย
Mana?
เอ๊
So big.
Wow.
We can try.
Eh, this one goreng.
Go in front, Debbie.
Sotong, sotong, sotong. Sotong, dia tak gigit, dia pegang dia akan apa? Tak keluar dia kan. So you pegang this thing, then
Dia pegang badan dia lah.
Ah.
ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคน ท่าเรือ ที่มีไฟมันก็จะเป็นเรือนะตกหมึกกันนะคะ เอ้ยง่วง ตอนนี้เราก็กลับจากตกหมึกมาแล้วนะคะทุกคน กลับมาที่ท่าเรือแล้วค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็วันที่3ของเรา เช้านี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เราจะเดินทางกลับกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก แล้วเจอกันนะคะ
Hello.
สวัสดีค่ะ